สานฝันปันโชค
ย่าเปิ้ลเสี่ยงเซียมซีวัดหลวงพ่อโสธรโชว์เต็มๆเลขอะไรงวด 16 ธันวาคม
คำเตือนวีดีโอนี้ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนัน หรือการกระทำสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ย่าเปิ้ลแจกเลขเด็ดจากเซียมซีโชว์ให้เห็นเด่นชัดมากตรงๆ2ตัวไม่ต้องตีความเลยย่าเปิ้ลคุณย่าของน้องคากิคุณแม่ของนักแสดงอารมณ์ดีแจ็คแฟนฉันที่ต้องบอกว่าตอนนี้ย่าเปิ้ลกลายเป็นขวัญใจของบรรดาแฟนคลับคอหวยไปแล้วเพราะเลขของย่าเปิ้ลนั้นมาตรงแป๊ะเกือบทุกงวดจริงๆและไม่ใช่แค่คุณย่าเท่านั้นหลานชายสุดที่รักน้องคากิก็สุดเฮงให้โชคทั้งพ่อแจ็คและย่าเปิ้ลมาอย่างต่อเนื่องอีกด้วยล่าสุดย่าเปิ้ลได้ลงภาพจากการเสี่ยงเซียมซีจากการไปไหว้หลวงพ่อโสธรณวัดโสธรวรามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทราโดยแท่งเซียมซีนั้นปรากฏเป็นเลข 2 4 และ 1 6 แฟนคลับเห็นแล้วต่างเข้ามาขอบคุณย่าเปิ้ลกันยกใหญ่เลยทีเดียวพร้อมกับบอกว่าเลขสวยมาก
รับชมคลิปจบแล้วรบกวนช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ